อ่า จะเห็นไหมขอซูมหน่อยแล้วกันนะครับ มาลองล่นด้านนี้ดูนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง SOMNEWS YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ยังไม่มีการแกะกล่องรีวิวอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่วันนี้จะเป็นการเอา กล่องนาฬิกานะครับ เอานาฬิกาที่ ที่ได้มานะครับ ตรงนี้มา ทำการตัดข้อนะครับ เพราะว่า นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ผมได้จากการจับของขวัญปีใหม่ของปีนี้มานะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถใส่ได้นะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ Valentino นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ กะว่าจะให้ร้านเนี่ย ตัดข้อให้นะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสไปสักทีนะครับ จนตอนนี้อยากจะใส่แล้ว นะครับ ก็เลยกะว่าจะมาลองดูว่า จะสามารถตัดเองได้หรือเปล่านะครับ เราก็ลองแกะกันมาเลยนะครับ อันนี้เป็นการแกะเลยนะครับ จากกล่องยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ แล้วค่อนข้างหนักนะครับ ค่อนข้างหนักมีน้ำหนักนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ เรือนกระจกนะครับ ตรงนี้ มีแบรนด์อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มี สามเข็มอ่านะครับ เดินไปแล้วก็มีอีก สามวงย่อยๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ วันนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมเอ่ย ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นวันนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น วันที่นะครับ มีตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ไล่มาจนถึง สามสิบเอ็ด เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างน่าจะเป็นการจับเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ตัวด้านล่างคืออะไร มีอะไรขยับบ้างครับอ๋อวันที่ขยับนะครับ ขยับไปแล้ว วันที่ทำการ อัดคลิปนี้คือวันที่สิบสามไม่ใช่สิ สิบห้านะครับ ให้เรากดไปนะครับจนถึงวันที่สิบห้านะครับ ชัดไหมครับ ชัดแล้วนะครับ สิบสี่ สิบห้า กดอีกครั้งมันจะเป็นสิบหกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ ใกล้เวลานะครับ เที่ยงคืนแล้วนะครับ อ่ะค้างไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการลองดูนะครับว่า จะสามารถตัดข้อเองได้หรือเปล่านะครับ เก็บกล่องไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะมีพลาสติกนะครับหุ้มไว้นะครับ แกะข้อออกมานะครับ ข้างล่างก็จะมี แบรนด์นะครับปั๊มไว้นะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวขอแกะก่อน ก็ โดยทั่วไปนะครับ ก็ได้มาก็จะใหญ่กว่าข้อมืออยู่แล้วนะครับ ลองใส่ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เหมือนจะพอดีนะครับแต่ว่ามันจะหลวมไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องทำเผื่อไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะ ดังนั้นมาลองดูนะครับว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คงต้องไปพึ่งร้านกันนะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยจะมีอุปกรณ์ครบอยู่แล้วนะครับส่วนผมนี้ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรที่พอใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลอง มาเปิดนะครับ กล่องอุปกรณ์กันนะครับ เหมือนจะไม่ออก มันล็อกยังไงเนี่ย ดึงจากด้านหน้าสิ สงสัยต้องใช้มีดเอาไม่ต้องครับ แต่เหนียวมากครับเหนียวมากๆ อืม สงสัยต้องคัตเตอร์นิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ตรงนี้เหลือไว้นิดนึงนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะทำการ ตัดข้อสำเร็จไหมนะครับ เท่าที่เห็นช่างทำดูนะครับช่างจะต้อง กดเพื่อให้ ด้านใดด้านหนึ่งหลุดออกไปนะครับ หลุดออกไป อุปกรณ์จะมีหรือเปล่า มีอันนี้ แต่อันนี้ไม่ไม่แหลมพอนะครับ ลองกดดูก่อน ไม่น่าจะได้นะครับ ไม่น่าจะได้ หาอุปกรณ์แป๊บนะครับ ในนี้เหมือนจะไม่มี ไม่แน่ใจว่าปลายแหลมนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เหมือนจะได้นะครับ โอเคผ่านครับ แต่ต้องระวังในส่วนของตรงนี้ให้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อหายนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเป็นรอยหรือเปล่า ขอใช้ตัวช่วยนะครับ ขอใช้แผ่นนี้ลองนะครับ นี่นะครับ มีแผ่นรองด้วย กันรอยนะครับ จะเห็นไหม ขอซูมหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคย เคยลองตัดเองนะครับ แต่นานมากแล้ว มาลองดูกับเรือนนี้นะครับ อันนี้มีลูกศรอยู่นะครับ ลูกศรแสดงว่าต้องกดลงหรือเปล่า ตัดไปหนึ่งข้อ เดี๋ยวเราจะตัดข้อล่างนะครับ วิธีการตัด ตรงนี้น่าจะต้องเอาไว้นะครับ ตัดข้อนี้นะครับ ตัดข้อนี้ต้องเคาะ แต่อันนี้ไม่น่าจะทำได้นะ เขาจะต้องมีที่รองนะครับ เพื่อให้ช่องล่างนี้ออกมาได้นะครับ เราจะหาอะไรรองดี หาอะไรรองดี ลองดูนะครับว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ถ้าจะเป็นตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ขอลองดูแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ใกล้ตัวครับ แต่ช่องนี้อันนี้น่าจะแหลมน้อยไปนะครับ แล้วปกติเขาก็ต้องมีการใช้ค้อนตอก น่าจะต้องใช้อะไรที่มันแหลมกว่านี้นะครับ แหลมกว่านี้ ซึ่งตรงนี้ ยังไม่พอนะครับ อะไรที่มันแหลมกว่านี้นะครับ และยาวกว่านี้ คิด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  จะรอดหรือเปล่า เมื่อก่อนจะมีกล่องกุญแจที่มันเล็กกว่านี้อยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ เล็กพอไหม น่าจะไม่พอ ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ อันนี้พอดีอุปกรณ์กระจัดกระจายหายไปหมดครับ ภารกิจวันนี้น่าจะไม่รอดนะครับ ในที่สุดผมก็หาเจอแล้วนะครับ นี่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันเลยนะครับ ขอตัดก่อน ซื้อมายังไม่ได้ตัดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตะไบนะครับ น่าจะเป็นตะไบมีหลายขนาดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าความแข็งจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตรงนี้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ มาลองดูนะครับ ต้องซูมไหมเนี่ย ซูมหน่อยนะ ส่วนนี้เลยนะครับ น่าจะโอเคอยู่นะ แต่ส่วนรองนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับ พอดีขนาดไม่ได้ พอเหมาะนะครับ เอาแล้ว อันนี้อันนี้นะ อ่ะ ค้อนปอกนะครับ น่าจะได้อยู่นะ นี่เริ่มเห็นผลแล้วครับ นี่ครับ โอเค ออกครับใช้ได้ ออกมานะครับ แต่ว่า เราจะต้องดึงออกมานะครับ อุปกรณ์การดึงนะครับ หาใกล้ตัวนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ลองดูครับ ได้หรือเปล่า โอเค ได้ครับ ได้ ได้ละ วางไว้นะครับ เราก็ดึงออกมานี่ อ้าว เอาละสิครับ ทำไงต่อครับ งั้นก็เอาข้อนี้ออกอีกข้อหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะเอาข้อปลายนี้ไว้ แล้วก็เอาตรงนี้ไว้นะครับ เราจะเอาข้อนี้ออกนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ ผ่านไปแล้วข้อแรก เหมือนคณิตศาสตร์เลยไหมครับ ข้อแรก แต่นี้เป็น ข้อของนาฬิกานะครับ อ่ะ จับให้ดีครับ อย่างนี้เลยนะครับ จริงๆตรงนี้น่าจะต้องให้เล็กกว่านี้นะครับ ถ้าหาอะไรที่เล็กกว่านี้ได้ และไม่แข็งมากนะครับ ต้องหาหน่อย อะไรใกล้ตัว ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ จะไหวไหม ก็น่าจะโอเคอยู่ อ่ะ ลองดูครับ พื้นราบกว่านะครับ ก็จะทำงานได้ดีกว่า โอเค ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ดึงเหมือนเดิมครับ เอาอุปกรณ์ที่มีนะครับ โอ้ ง่ายมากเลยนะครับทีนี้ ได้แล้วครับ เราก็ดึงออกมาครับ นี่ เสร็จแล้ว เอาอันนี้ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ นี่เหมือนจิ๊กซอว์เลยนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ดันเข้าไป เห็นนะครับ อ่ะ ดูใหม่นะครับ เอาข้อปลายนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ส่วนนี้ นะครับ ตรงนี้ ก็ได้แล้ว ทีนี้ก็ใช้ตอกหน่อยนะครับ ใช้การตอก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวไป ทำอีกข้อนะครับ ฝั่งนี้นะ เพราะเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะหลวมมากอยู่ ทดสอบไหม ผมว่ามากอยู่นะ ถ้าลองวางแบบนี้นะครับ ลองวางดูนะ เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ ลอง วางไว้นี้ก่อน วางที่ข้อมือนะครับ แล้วก็ลองเทียบดูนะครับ เมื่อกี้พับก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งก็จะหลวมไปนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ เดี๋ยวเป็นข้างนี้นะครับ อีกข้างหนึ่ง ได้แล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จับให้ดี นะครับ เราก็เคาะเลย ดูซิว่าจะได้ไหม ยังนะครับ ยังก็ทำต่อครับ พยายามเคาะเบาๆอยู่นะครับ ไม่กล้าเคาะแรงครับ นี่ โอเค ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงออก จะมองเห็นไหม ดึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดึงไม่ยากเพราะว่า มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ไม่ออก นี่ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ ออกมาแล้วหนึ่งข้อนะครับ อ่ะ เอาข้อนี้ออกนะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ จับให้ดีนะครับ พรุ่งนี้เราจะได้ใส่นาฬิกาใหม่กันแล้วนะครับ ครับซูมไปเลยนะครับ จับตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เราก็มาต่อกันต่อนะครับ ขอนี้เลยนะครับ นี่นะครับได้ เอ๊ะตัวนี้ ได้อยู่นะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ เราก็ดึงออก ผมกำลังสงสัยกับตรงนี้อยู่ว่าคืออะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับข้อต่อออกมาแล้ว อ่ะเราก็จะมาต่อคืนนะครับส่วนนี้ ด้านนี้นะครับต่อคืนนะครับนี่ โอเคแล้วก็เอา อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะครับ รอบนี้เสียงอาจจะหายไปนิดนึงนะครับเนื่องจาก น่าจะอยู่ไกลไมค์นะครับไกล กล้องไปนิดนึงนะครับ อันนี้ยังไม่ตรงนะครับ อ่ะไม่ตรงเราก็ พลิกนะครับแล้วก็ตอกลงไป ดูก่อนว่าตรงไหม ตรงนะโอเคตรงครับ ตอกต่อครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองใส่ตรงนี้นะครับ มาลองใส่ดูว่าข้อต่อโอเคไหม ถ้าไม่ได้ค่อยมา ตัดอีกหนึ่งข้อนะครับหรือว่าสองข้อก็ดูกันอีกทีหนึ่ง อ๋อลืมไปว่าตรงนี้สามารถล่นได้อีกหนึ่งข้อนะครับตรงนี้ สามารถล่นได้อีกนะครับตรงนี้ แต่ขอ เอาไว้ด้านด้านนอกก่อนละกันนะครับ อ่ะประกอบครับ อีกด้านหนึ่งเราก็จะต้องหาอะไรแหลมๆนะครับไม่ใช่สิ ปากแบนนิดนึงนะครับ หาอะไรที่แบนนิดนึงเพื่อมากด ด้านนี้จะได้ไหม อุปกรณ์ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก็เก็บไม่หมดนะครับอันนี้ นี่นะครับเราจะใช้ส่วนนี้นะครับ ส่วนแหลมๆตรงนี้นะครับไม่ใช่สีปากแบนนะครับ ใช้เป็นตัวกด เราใส่ด้านล่างไปก่อนนะครับ ด้านโอ้กระเด็นครับ หาแป๊บหนึ่ง อ่ะเราใช้ส่วนนี้นะครับ ใช้ส่วนนี้กดนะครับแล้วก็ดันเข้าไปครับ กลัวกระเด้งอยู่นะครับ ได้ไหม อุ๊ยโอ้โหกระเดกกระโดดแล้วครับอันนี้ อ่ะมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับสิ่งที่ยากก็คือส่วนนี้นะครับ ถ้าหล่นหายไปนี่คือจบเลยนะครับ อ่ะค่อยๆกดนะครับ แล้วค่อยๆดันเข้าไปครับ รอดไหมโอเครอดครับโอเคผ่านครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองใส่ข้อมือกันนะครับว่าจะ ได้หรือเปล่านะครับ มา โอ้ ยังหลวมไปนิดนึงนะครับแต่ถือว่าโอเคอยู่ สำหรับผมนี่โอเคแล้ว นะครับเพราะปกติผมจะไม่ใส่ให้มันรัดมากนะครับ แบบนี้ถือว่าสบายๆนะครับ อ่าหรือไม่ก็คือนะครับอาจจะตัดไปอีกสักข้อหนึ่งก็ยังได้นะครับหรือไปล่นตรงนี้ดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวมาลองล่นนะครับ ล่นได้ไหม ด้านไหนเอ่ย อ๋อตัวนี้ตัวในแล้วนะครับ อ๋อด้านนี้ครับด้านนี้ ด้านนี้ล่นได้นะครับเดี๋ยวเรามาล่นดูนะครับ มาลองล่นด้านนี้ดูนะครับ เมื่อกี้เราใช้การกดออกนะครับ กดออกมาเราใช้ตัว อ่ะตัวนี้แล้วกันครับ กดแล้วก็ออกมาแต่เราใช้กดแล้วเราเลื่อนเอา จะบอกว่าเราจะใช้กดแล้วค่อยๆเลื่อนซะหน่อยครับเราไม่ทันละ ค่อยๆเลื่อนไม่ทันก็ กดตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปเลยนะครับ โอเค เอา ไม่ผ่านนะครับ ไม่เป็นไรทำใหม่หมดเลยครับ อ่ะดันจากด้านนอกแล้วกันนะครับ ดันจากด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะอ่ะ ซูมครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับซูมเลย อย่าเด้งนะ โอเค ดันเข้าไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ มา ลองดูครับ อ่ะ โอเคแล้ว พอแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา เที่ยงคืนกับอีกสามนาทีนะครับ วันที่เปลี่ยนใหม่ยัง วันที่เปลี่ยน วันต้องเปลี่ยนเป็นวันจันทร์นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนดังนั้น ดังนั้นผมจะทำการกดเปลี่ยนนะครับ น่าจะเป็นตัว ตัวบนมั้งนะครับ ลองกดดูครับ โอเค วันจันทร์ละ ส่วนตรงวันที่นะครับ เปลี่ยนเป็นวันที่สิบหกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมกดตัวล่างไปนะครับ มองไม่เห็นนะอ่ะ โอเค สิบหกแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ แล้วนะครับ อ่ะ สำหรับคืนนี้นะครับ ภารกิจการ ตัดสายนาฬิกานะครับ ก็เป็นอันลุล่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ ใส่ไปทำงานกันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ภารกิจการ ตัดข้อนาฬิกานะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ